เกมจริงๆแล้วเกมของ10เซียนเนี่ย มันเป็นเกมที่สุดๆของเมืองไทยอยู่แล้ว ผมพยายามให้น้องๆเล่นในเกมให้จบทุก SS เรื่องเวลาเดี๋ยวเราค่อยมาเคลียร์กัน
เรามาแข่ง10เซียนครับสนาม10เซียนที่บ่อพลอยสนามที่ถือว่าใหญ่สุดในประเทศไทยแล้วครับ
ครับสวัสดีครับผมจตุพลวงน้อยครับ ก็ ตอนนี้รถมีปัญหาครับ ก็คือขึ้นเนินแรก ขึ้นมาแล้วรถล้อลอยแล้วก็กระแทกทำให้ เฟืองเกียร์ลูดครับก็โดยใช้วินครับวิน
เอคุงเชียงใหม่ครับผม S1 ก็เป็น S ที่สภาพที่ปรับตัวอยู่ครับพี่
เวลา9 นาทีนะครับ9 นาทีกว่าๆหมดแรงแล้วครับ
นี้เสียดายนะก็ S ที่5เป็น S ที่ง่าย อุปสรรคก็ไม่ค่อยเยอะเท่ากับเมื่อวานแต่ว่าเราต้องนิ่งแล้วก็มีสติ
เปลี่ยนการให้มันทนบูได้เยอะ
วันนี้ผมได้มีโอกาสมา ทั้งเรื่อง service รถแข่งทั้งสองคันของทีม ไทเกอร์หมาล่าลูกชิ้นพลวัตสหายช็อปเอคุงท่อซิ่ง ทีมนี้ก็เป็นทีมน้องใหม่ ทีมน้องใหม่ทั้งสองคัน เรามีโอกาสได้มาคุมทีมเรามีโอกาสได้มาเป็นไมค์ที่3เป็น guideline ให้น้องๆ ก็ต้องฝากน้องๆมือใหม่ทั้งหมดเป็นมือใหม่ทั้งหมดขึ้นมาเล่นรุ่นใหญ่สุดของเมืองไทย
หายไปแค่ไอ้เซตเกี่ยวมันไงตกแล้ว